สนับสนุนโดย Garnier Light Complete Super ยู วี Vita Active โฟร์ทีน
จีน่าเผยความผูกพันกับช่องสาม จัดเต็มความสนุกกิจกรรมแม่ครัวคนใหม่ติดไฝพารวย สิบเอ็ด ผู้แข่งขันประชันความคิดสร้างสรรค์ชิงรางวัลรวม หนึ่งแสน บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาร์คภัทริศ ณ นครครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าบรรยากาศการแข่งขันกิจกรรมของเรา แม่ครัวคนใหม่ติดไฟพารวยเนี่ยนะคะจะเป็น
ติดไฟพารวย
รอลุ้นเลยฮะ
ยังไง ค่ะ
ครับผมอ่ะผมมาเริ่มที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศเลยนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงความหล่ออมตะของวงการครับ คนคนนี้ก็คือ George Clooney นะครับ ซึ่งปีนี้จอร์จอายุครบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ พี่แหม่มพี่ฝนครับ
อืม
แต่ว่า หกสิบ ปีของเขาน่าจะกระชุ่มกระชวยมาก เพราะว่าได้ใช้เวลากับลูกแฝดก็คือเอล่าและอเล็กซานเดอร์วัยกำลังน่ารักแค่ สาม ขวบเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกที่จะได้รับรางวัลเกียรติยศคนบันเทิงในงานประกาศรางวัล เอ เอ อาร์ พี The Magazine's Annual Movies for Grown-Ups Award นอกจากนั้นยังพูดถึงการใช้เวลากับลูกๆด้วยนะครับ เจ้าตัวเผยว่าภารกิจสำคัญของเขาของเขาและลูกๆ คือแกล้งภรรยาครับ
อืม
บอกว่าวีรกรรมล่าสุดคือแอบเอาผ้าอ้อมมาแล้วก็ป้ายช็อกโกแลตไปแล้วก็แกล้งภรรยานะครับ ก็เป็นอารมณ์ขันของ George Clooney ที่คนทั่ววงการฮอลลีวูดรักมาก ๆ เลย ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ยังมีผลงานในวงการแต่ผันตัวมาทำเบื้องหลังนะครับ ก็ทั้งผู้จัดผู้สร้างภาพยนตร์และผู้กำกับด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเรื่องล่าสุดคือ Midnight Sky เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากโควิด สิบเก้า ปีที่แล้วเปิดตัวมาก็ทำรายได้ได้น้อยพอควรครับ
อืมค่ะ เราก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี เขาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นคืนที่สองค่ะสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่มนทิราจันพุทธนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องไบรท์ พิชญทัฬห์ผู้ประกาศรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ซึ่งคุณแม่นะคะก็ได้จากไปด้วยโรคมะเร็งนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลนะคะบรรยากาศก็ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าค่ะน้องไบรท์แล้วก็โตศักดิ์สิทธิ์เองได้สัมภาษณ์ว่า คุณแม่ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ยก็อดทนต่อสู้กับโรคมะเร็งมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ได้อยู่กับคุณแม่จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ยในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณสามครั้งตอนที่เราถอดเครื่องทั้งหมดออกแล้วอะค่ะ มองไปที่เขาอะ ก็คือเขายิ้มให้ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกเราว่าคนที่อยู่ต่ออะ แม่ยังยิ้มเลยลูกก็ต้องยิ้มไว้บอกเขาว่าเออขอให้ไบร์ทอะ เข้มแข็งได้ครึ่งหนึ่งของแม่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คืนนี้นะคะช่องสามเองก็เป็นเจ้าภาพค่ะส่วนพิธีชาปนกิจนะคะมีขึ้นในวันอังคารที่สามสิบมีนาคมเวลาสี่โมงเย็นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ค่ะและภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมคุณพ่อเจริญลีรัตนขจรคุณพ่อของพี่อาร์มวิบูลย์ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชราสิริอายุ เก้าสิบสาม ปีค่ะจัดขึ้นที่วัดธาตุทองเป็นคืนที่ห้านะคะมีคุณสุรินทร์กิติยาพงษ์พันธ์คุณสมรักณรงค์วิชัยผู้บริหารช่องสามค่ะรวมทั้งคุณประวิทย์คุณอรัญญามารีนนท์นะคะผู้จัดละครนักแสดงผู้ประกาศข่าวแล้วก็บุคคลจากแวดวงต่างๆมาร่วมแสดงความเสียใจค่ะพี่อาร์มบอกว่าคุณพ่อเป็นต้นแบบในชีวิตนะคะสอนด้วยการทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
ท่านเลี้ยงลูกผู้ชายห้าคนด้วยความยากลำบากนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคุณพ่อไม่ได้มีฐานะร่ำรวยสร้างชีวิตด้วยตัวเองสอนพวกเราทำงาน ตั้งแต่อายุสิบห้าคือพยายามทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้ให้ผมกับพี่ๆน้องๆได้ได้เอาเป็นตัวอย่างได้คุณพ่อบอกผมว่าหรือต้องเป็นคนดีนะ หรือต้องเป็นคนดี ตลอดเลยครับความหมายของคำว่าเป็นคนดีผมก็คงต้องเป็นแบบคุณพ่อครับ
กำหนดการบำเพ็ญกุศลคุณพ่อเจริญลีรัตนขจรนะคะที่ศาลาสิบเจ็ดวัดธาตุทองค่ะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงวันนี้นะคะยี่สิบห้ามีนาคมและในวันพรุ่งนี้ยี่สิบหกมีนาคมจะมีพิธีกงเต็กและมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมค่ะ
แสดงความเสียใจกับทั้งพี่ไบร์ทและพี่อาร์มด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ เมื่อคืนนี้ได้ชมละครเรื่องมายาเสน่หา เดี๋ยวเรามาฟังสองแม่เมาส์หลังจอกัน และย้อนวันวาน ห้าสิบเอ็ด ปีช่อง สาม กับนางเอกสาวจีน่ายีนาครับ
สนับสนุนโดยโอวัลติน
มายาเสน่หาเมื่อคืนนี้ก็ออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะแล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยนะคะกับสองตัวแม่เลยนะคะ <laughs> ที่รับบทแม่จริงๆเลยนะคะก็คือว่านี่ค่ะแอนซีเรียมนี่คือรับบทเป็นแม่ของ ไอซ์นะคะ
มนต์สีชา
เอกนะคะแล้วก็ส่วนของ พี่แหม่มคัทยาเนี่ยนะคะแหม่มคัทยาเนี่ยก็รับบทเป็นแม่ของเคนภูมิภูมิเนี่ยนะคะซึ่งเอะอะก็จะให้ยายายากันตลอดเวลาค่ะเรียกว่าหน้าจอฟาดแรงขนาดนี้แต่ว่าหลังจากคัดแล้วเนี่ยนะคะเบื้องหลังเนี่ยสองแม่จะเมาส์กันยังไงไปฟังค่ะ
ค่ะ
พวกที่มีโอดีแบงค์แดงเถือกธุรกิจกำลังจะเจ๊ง ก็ยังมีหน้ามาได้นะคะ ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรู้ไส้รู้พุงตัวเองบ้างหรือยังไง
ก็ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีที่สามีตายเร็ว แล้วก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้ก่อนที่จะหย่าไปแต่งงานกับเมียใหม่นี่จ๊ะ
บทนี้แบบยาวนะแล้วก็แบบว่า
ตอบโต้กันอย่าง
ต้องแบบปุ๊บปุ๊บอ่ะเร็วครับอย่ารอนานครับปุ๊บต้องเล่นเลยครับตุ๊บตุ๊บปุ๊บอืมเหมือนตีปิงปองเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ ต้องกระชับฟึบฟึบฟึบ เราด่าเสร็จปุ๊บเขาด่ากลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่
แต่พอสั่งคัดปุ๊บสองคนก็คือ love love
โอ้เมากันต่อ
แล้วไม่รู้เรื่องไม่จบนะคะเรื่องไม่หมดเรื่องไม่เคยหมดเลยที่เราจะต้องคุยกันเนี่ย มีล้านเรื่อง
สุดๆสุดๆสนุกมากค่ะแล้วก็รวมถึงคู่พระคู่นางก็แบบว่าเล่นกันได้แบบว่าเต็มที่มากๆรับรองค่ะว่าต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน
ค่ะ ถูกใจจริงๆนะคะ คืนนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ มายาเสน่หาตอนที่สองนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปฟังความประทับใจนะคะของจีน่ายีนาที่มีต่อช่อง สาม ค่ะ เป็นสกู๊ปพิเศษเนื่องในโอกาส ห้าสิบเอ็ด ปีช่อง สาม ค่ะ
ก็ Happy Birthday นะคะ ห้าสิบเอ็ด ปีช่อง สาม นะคะ ขอให้ช่อง สาม เนี่ยผลิตละครออกมาดีๆ แบบนี้เรื่อยๆนะคะ ให้ผู้ชมได้ดูกันเยอะๆนะคะ พอพูดถึงช่อง สาม เนี่ย ไม่มีใครไม่อยากเป็นนักแสดงช่อง สาม เอาจริงๆ เรื่องดวงใจในไฟหนาวค่ะ ของพี่คิงสมจริง
ใครบอกว่าฉันเกลียด ฉันยิ่งรักคุณมากขึ้นต่างหาก
ตอนนั้นยังเล่นเป็นว่าเป็นเด็กแบบกะโปโลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีใจเข้าไปใหญ่ก็คือได้เล่นกับพี่เจมมา ตัวจีน่าเองอ่ะ เอ่อ เรียกว่าเป็นเสาหลักของบ้าน ก็คือดูแลทั้งแม่พี่สาวพี่ชาย พอมาเข้ามาอยู่ในช่องสามเราก็มั่นคงขึ้นเพราะเรามีงานแหละ พอมีงานแล้วมันยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่ที่เราไม่ได้แบบว่างานขาดขาดหายหาย คือเรามีงานให้ทำตลอดเวลา แล้วพอมีละครเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้แบบได้โฆษณาได้พรีเซนเตอร์ กลายเป็นว่ามันก็ยิ่งแบบทำให้เราแบบอยู่ตัวมากขึ้น แล้วทำให้เราแบบเลี้ยงชีพตัวเองไป ผลักตัวเองไปเรื่อยๆอะไร เป็นบ้านที่สร้างทุกอย่างให้จีน่าจริงๆ คืออยากให้แฟนๆได้ติดตามเรื่องบาปอยุติธรรม เพราะว่าตั้งใจมากๆ ความเป็นทนายอะเนาะ กับเด็ก ยี่สิบเอ็ดอะ แล้วก็ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็จะมีเรื่องพิศวาสฆาตเกมกับพี่เจมส์จิค่ะ บอกเลยอันนั้นก็ไม่เบาเหมือนกัน
ค่ะ มีงานเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมอ่ะช่วงหน้าที่ผมรอคอยครับ
ค่ะ
<laughs> กับกิจกรรมแม่ครัวคนใหม่ติดไฝพารวยการแข่งขันที่จะเรียกเสียงฮาให้ทุกคนแน่นอน ตอนนี้พักกันครู่เดียวครับ
กิจกรรมแม่ครัวคนใหม่ติดไฝพารวย จากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศ เหลือเพียง สิบเอ็ด ผู้เข้ารอบสุดท้าย มาติดไฝ create look ใหม่ พร้อม present ต่อหน้าคณะกรรมการ ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสน บาท
ในที่สุดนะคะ กิจกรรมแม่ครัวคนใหม่ติดไฝพารวยนะคะ ก็มาถึงรอบสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราคัดเหลือ สิบเอ็ด คนจากผู้ที่เข้าส่งประกวดมาทั้งหมดนี่คือทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วแต่ละคนเห็นไหมคะไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะแล้วก็บางคนมาไกลจากเชียงรายด้วย
ค่ะ เออ
เลยก็มีมานะคะให้เห็นถึงความตั้งใจค่ะและวันนี้ทั้ง
ค่ะ
สิบเอ็ด คนจะได้มาแสดงความสามารถต่อหน้าคณะกรรมการของเราด้วยนะคะสวัสดีทั้ง
ค่ะ
สิบเอ็ด คนก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีคณะกรรมการด้วยนะคะสวัสดีคณะ
และก็
สวัสดีครับ
กรรมการค่ะแรกเลยค่ะไอเอสทิชนันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผู้จัดอุพัชนีค่ะ นางเอกของเราก็มาน้ำฟ้าธัญพัฒน์นะคะ
ออกัสวชิรวิทย์พระเอกของเราครับ
ค่ะ
พีทพล
เพื่อนนางเอกนะคะ
และสิงโตสกลรัตน์ครับ
ค่ะพี่ชายนางเอกนะอ่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ทางของเอ่อผู้เข้าประกวดนี่นะคะไปพักก่อนนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะทางเราเองค่ะก็ได้มีการให้ผู้เข้า
ค่ะ
จับฉลาก
แข่งขันจับฉลากเพื่อที่จะติดหมายเลขเพื่อความเป็นธรรมนะเพื่อ
อ่า
ค่ะ
ความยุติธรรมว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้แสดงความสามารถต่อหน้าคณะกรรมการก่อนหลังกฎกติกาการแข่งขันนะคะเรียกว่าคณะกรรมการต้องหนักใจกันนิดนึงนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ความคิดสร้างสรรค์ความประณีตในการแปลงโฉมแล้วก็มีบุคลิกภาพความมั่นใจแล้วก็การ
ค่ะ
present ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งกันเลยนะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันค่ะเธอคนนี้นะคะมีชื่อว่าคุณอนบพลแพงขวาค่ะรูป
ค่ะ
before กับ after ของเธอเป็นยังไงคะโอ้โห
โอ้โห
แตกต่าง
สุดๆไปเลยแตกต่างมากๆเลยนะคะเธอคนนี้อายุ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ซึ่งหัวข้อในการ present ในวันนี้ให้คณะกรรมการถูกอกถูกใจมากที่สุดเราเปิดเป็นอิสระอยากจะ present อะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเวลา
สามสิบวินาทีเท่านั้นเริ่มเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อันอันสาวน้อยมหัศจรรย์อันอันมิราเคิลค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ วันนี้มาในคอนเซปต์เอ่อพาไฝดำไป go inter ค่ะ วันนี้ไฝดำนะคะหนีคุณหมอค่ะ บินลัดฟ้าไปอเมริกานะคะ พักผ่อนอยู่ที่เบเวอรี่ฮิลตื่นขึ้นมาสลัดผ้าถุงออกนะคะ ใส่กางเกงชิคๆแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่มความเป็นผู้หญิงด้วยเกาะอก แล้วก็เอ่อผ้าพันคอลายแจสมินนะคะ หลังจากนั้นไฝดำก็เดินไปแล้วก็
ห้าวินาที
ห้าวินาที
พูดว่า
ครับ
ค่ะ
พี่คะ ขอน้ำสับปะรดปั่นหนึ่งแก้วค่ะ
สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และผู้เข้าแข่งขันคนที่สองครับเธอคนนี้อายุน้อยที่สุดของงานวันนี้เลยอายุแค่แปดขวบนะครับน้ององุ่นณัฐธิดาแสงอินครับผมน้องบอกว่าลุคนี้นะครับจิกมาจากคุณยายทวดครับเอามาแต่งเล่นอ่ะเชิญเลยครับ
เท่าไหร่คะ โอ้ ค่ะ
ทำไมกรรมการถึงต้องเลือกหนู ทำไมหนูชอบดูเรื่องนี้ เพราะว่าสนุกดูได้ทั้งครอบครัว หัวเราะได้กันทั้งบ้าน ได้รอยยิ้มค่ะ ข้อคิดนี้ เราไม่ควรดูที่หน้าตา แต่ควรดูที่จิตใจค่ะ
เรียบร้อยนะครับน้ององุ่นครับเวลาหมดเวลาพอดี
หมดหมดเวลาค่ะ โอ้ย
ลุ้นตามน้อง
ลุ้นลุ้นทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็ลุ้นแทนน้ององุ่นกันมากเลยนะคะ
หมายเลขสามค่ะ
อ่ะ หมายเลขสามของเรานะคะเป็นผู้หญิงค่ะชื่อคุณพนัสรมกลางประพันธ์นะคะโอ้โห before ของเธอสวยมากแต่ว่าเธอสามารถ
ค่ะ
create look ให้ออกมาโอ้โหยังกับไฟดำจริงๆสุดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
มื้อนี้สิมาตามหาคุณหมอค่ะ คุณหมอมาแล้ว คุณหมอ วันที่ไฟดำสิมาบอกคุณหมอว่า ไฟดำสิยอมแต่งงานกับคุณหมอเด้อค่ะ เพราะว่า ไฟดำบ่อยากเป็นคนในความคิด ไฟดำอยากเป็นคนในชีวิตของคุณหมอค่ะ
หมดเวลาค่ะ
ยอด
โอ้ย นี่มาพร้อมภาษาอีสานเลยนะคะ
น้ำฟ้านั่งอ้าปากหวอเลย
เออร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วนะน้ำฟ้าตอนนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ผู้แข่งขันคนที่สี่นะครับผมเป็นเด็กชายครับน่ารักมากๆมากับผักบุ้งของเขานะครับน้องธันวาทองประจวบอายุแค่เก้าขวบมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
เออ
สวัสดีค่ะฝอยดำมาแล้วค่ะ วันนี้ฝอยดำจะทำข้าวผัดให้กินค่ะ จำไม่ได้
อ่ะมาที่หมายเลขห้ากันบ้างค่ะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณภคินพร้อมญาติค่ะโอ้โหเป็นยังไงคะ before กับ after ต่างกันมากเลยและเขาบอกว่าสิ่งของที่อยู่บนร่างกายอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นของตัวเขาเองด้วยนะคะอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
เชิญเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อที่เลือกคอย ไฟดำสิเฮ็ดว่าเป็นแม่ครัวคนใหม่ของบ้านมนเทียนรัฐ คอยสิมา สิคิดแล้วว่าท่านคณะกรรมการต้องเลือกคอย เพราะว่าคอยมีหน้าตาที่งดงาม รูปร่างที่เซ็กซี่และกำยำขนาดที่สุดในสามโลกคอยสิมาเบิงคุณนายพิสมรและก็คุณหมอปันล่ำว่าเพิ่นสิเป็นจังใดผงนอเอา one two three เฮ็ดก้องงั้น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 ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ
สุดยอดหมดเวลาพอดีครับ
เอาละค่ะก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นหมายเลขหกแล้วค่ะ
หมายเลขหกครับเธอคนนี้บอกว่าที่แต่งตัวเพราะชื่นชอบพระเอกอยากเป็นนางเอกครับคุณรัศรินจิระยศธนพลนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนจะงามงามที่ใจใช้ใบหน้า คนจะงามงามที่ใจใช้ต้นแขน คนจะงามงามที่ใจใช้นมแบน ใหญ่ที่แขนลำที่ขาลีลาดี
โอ้ ไม่เอาอีกหน่อยเหรอมีอีกห้าวิห้าวิ
เอามีอีกห้าวิเหรอ
สามสองหนึ่ง หมดเวลาครับ สุดยอด
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็กวาดด้วยนะ
ฝากไปด้วย
แม่บ้านเปลี่ยนแล้วหนึ่งตอนมา
โอ้ สุด
ค่ะอ๋อ
เอ
ยอด
อ
โหเห็นหมายเลขเจ็ดแล้วนี่หิวข้าวเลยนะคะเพราะว่ามาในชุดผ้ากันเปื้อนนะคะ
ใช่ค่ะหิวข้าวอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องเรียกเขาว่าคุณครูด้วยค่ะเพราะว่าท่านนี้เป็นคุณครูนะคะคุณครูชูชาติชูสถานค่ะโอ้โห
ค่ะ
โอ้ before after
ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ up before after ของเขานะคะเชิญเลยค่ะ
เออเงยเงยชาเออเงยเออเงยเงยชาเออเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีค่ะวันนี้ปลอมตัวมาเป็นแม่ครัวคนใหม่ วันนี้เป็นแม่ครัวละที่เซ็กซี่ เป็นแม่ครัวละที่เซ็กซี่แถมเซ็ปเพชรเอวดีแล้วเธอจะลองชิมไหม มาจ้ามีไฟดำเอ้ยมาจ้าจุดเด่นที่ไฟดำแถมแต่ทำไมไฟดำแล้วจะบอกให้
อีกห้าวินาทีนะครับ สามสอง
สวัสดีเออเออเ
หนึ่ง
หมดเวลาค่ะ
อ
โอ้ เป๊ะมากเป๊ะสุดๆไม่ได้มาผัดข้าวนะคะแต่ว่ามาร้องรำให้เราได้ชมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ความสามารถพิเศษแน่นอนจริงๆเลย
ไม่ได้ expect เลยนะ
สอนภาษาไทยเหรอคะ
ส่งภาษาไทย
โอ้มีหน้าล่ะ
หมายเลขแปดนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
เธอมาจากเชียงรายครับผมเอออายุยี่สิบสองปี
อืม ชุดบ่งบอก
ชื่อว่าน้องกาฝากนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายนี่ทำมาจากเม็ดช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยวไปฟังน้องกาฝากกันครับ
เพราะสังคมวัดกันตี้รวยจน คนจึงสร้างเปลือกสวยไว้สวมใส่ หากสังคมวัดกันตี้ภายใน คนจะสร้างแต่จิตใจที่ใฝ่ดีเจ้า ละครเรื่องนี้นะเจ้าฮื้อแง่คิดหลายๆอย่างเลยนะเจ้า มีฉากฉากหนึ่งนะเจ้าที่หมอปลำได้อู้กับไฝดำว่า สิ่งที่สำคัญมากกว่าความสวยนั้น นั่นก็คือการมีจิตใจที่ดีงามเจ้า บอกว่าเราจะเกิดมาเป็นเพศอะหยังรูปลักษณ์หน้าตาเป็นจะใดเฮาก็บ่ควรมองคนที่ภายนอกเจ้า
วินาทีครับ
ขอบคุณเจ้า
โอ้
หมดเวลาพอดีครับสุดยอด
เขามีมงไหมคะถ้ามีมงนี่คือต้องให้ได้เลยนะ
ค่ะนี่ค่ะเรามีมงให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลกันด้วยนะคะ
มาถึงหมายเลขเก้าของเราแล้วนะคะคนนี้ค่ะคุณบุษราพรหงธัญสวัสดิ์นะคะเธอบอกว่าฝ่ายของเธอทานได้ด้วย
ค่ะ
อยากรู้เลยค่ะว่าเป็นอะไร เอาเชิญเลยค่ะ
ไฟดำมาแล้วค่ะมาสนุกกันค่ะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ ฮะวิ มาดูไฟดำกันเยอะเลยอะมาให้กำลังใจเหรอคะดีใจจังเลยเดี๋ยวไฟดำร้องเพลงให้ฟังนะคะ กรุณาฟังให้เพราะค่ะ ขอกราบขอบเตียงขอบคุณที่ได้รับไอแพดไออุ่นการุณ
เออ
ห้าวิครับ
จากแฟนเพลงฝากไฟดำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ้โห
คณะกรรมการเริ่มได้ยินเสียงว่ายากแล้วยากแล้วนะคะอืม
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันว่าหมายเลขที่สิบจะทำให้ยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับคุณชลิตาจารุวัฒนสกุลนะครับคุณชลิตาวงเล็บไว้ชัดเจนว่าไม่ชอบริกาในเรื่องนี้เลยนะครับผม้
ค่ะ โอ
อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณริกาจะพูดอะไรกับเราเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวแม่ครัวคนใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็จะมีเมนูพิเศษมาทำให้กินค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าค่ะ พร้อมเข้าอยู่บ้านคุณหมอปลามค่ะ เมนูปลาดิ้นค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูให้คุณหมอปลามกินนะคะ สนใจไหมคะ ค่ะ
อีกแค่วินาทีครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาครับ
ปลาสดมากเลยนะคะ
ไม่ฝันว่าจะเห็นปลามากระเด้งอยู่
มาถึงหมายเลขสุดท้ายแล้วนะคะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะคนนี้นะคะมาจากจังหวัดเลยนะคะ
โอ้มาไกลทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ คุณชฎากรภูมิดอนใสค่ะเห็นว่าหยิบอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเนี่ยแหละค่ะมาใช้ในการแต่งกายนะคะ
ค่ะ
ดูว่าเธอจะมา present อะไรกันบ้างเชิญค่ะ
ฮ้อน กรุงเทพนี่มันฮ้อนเนาะเฮ้ยโควิดกะย่านอยู่บ้านก็บ่มีงานเฮ็ดจำต้องมานี่ล่ะค่ะ เฮ้ย มานี่ก็บ่ได้สิมาหยังหรอกค่ะ สิมาสมัครเป็นแม่บ้านคนใหม่ แต่ ความฝันอันสูงสุดของหนูก็คือ ชฎากรภูมิดอนใส Miss Thailand Universe Universe World
ทันเวลาพอดี
เอฟเฟกต์มันจะมาช้าบ้างนิดๆหน่อยๆ
เขาใช้เวลาเป๊ะไงโอ้โห
เออ
คนคณะกรรมการเองก็ได้เห็นแล้วว่าแต่ละท่านที่มา present ในหัวข้อที่อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าคณะกรรมการเนี่ยถูกอกถูกใจนะคะซึ่งเราเห็นเลยว่าโหก็ถ้าเป็นเราก็ยากเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือแน่นอนว่าสนุกสนานแต่คณะกรรมการเองก็เครียดนะคะตอนนี้โอ้โหเครียดกันมากมีเพียงคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ที่จะได้รับรางวัลมงกุฎที่เห็นอยู่นี้แต่ว่าทุกคนได้รับเงินรางวัลหมดเลยสิบเอ็ดคน โอ้ย
ค่ะ
ยังไม่ทราบนะ
จบแค่นี้เหรอ
เออใช่วันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าใครได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ